สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวไปล่องแพเขื่อนภูมิพลครับท่านผู้ชม การล่องแพครั้งนี้ เราก็ออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ประมาณสักเจ็ดโมงเช้า ก็ไปแวะรับสมาชิก ตามรายทางก็ไปถึงที่อำเภอลี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปแวะซื้อของซื้อเครื่องดื่มอะไรที่จำเป็น เพราะเราจะไปลงแพที่แก่งก้อ แก่งก้อนี่ก็ห่างจากอำเภอลี้ไปอีกประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ กิโลท่านผู้ชมขบวนรถตู้ก็อยู่ที่ ห้าหก คัน ก็แพลำหนึ่งก็จุได้ ห้าสิบ คนนะครับห้าสิบ คนส่วนครั้งนี้เราไปทัวร์ของคุณธาดาธาดาทัวร์ ไปถึงปุ๊บก็จัดข้าวของอะไรต่างๆเข้าห้องพัก เพราะว่าทางทัวร์เขาจัดห้องพักให้เราเรียบร้อยห้องหนึ่งก็พักสองคนปกติห้องหนึ่งเขาจะให้พักสี่คน ครั้งนี้เขาให้พักสองคนทานข้าวอาหารกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็แพก็เริ่มขยับออก บนแพก็จะมีบริการ นะคาราโอเกะคาราโอเกะร้องกันทั้งวันทั้งคืนนะท่านผู้ชม ใครมีแรงร้องก็ร้องไปนะแพเขาก็จะมีเรือนะมีเรือลากจูงหนึ่งลำ ลากจูงหนึ่งลำแล้วมีเรือดันท้ายหรือเรือคัดท้ายนี่สองลำ กินลมชมวิวชมบรรยากาศธรรมชาติ สองฝั่งเขื่อนภูมิพล เพราะเราล่องมาจากอำเภอลี้แล้วเราก็จะไปขึ้นที่นู่นที่สันเขื่อนที่ อำเภอสามเงาจังหวัดตากท่านผู้ชมก็ความปลอดภัยก็ปลอดภัยสูงนะครับเรือแข็งแรงดีมีระเบียงป้องกันคนตกอะไรต่างๆรอบแพ ก็จะมีแพที่เป็นส่วนของการ บันเทิงทานข้าวทานอาหารแล้วก็แพที่มันติดกันก็เป็นแพที่นอน แพห้องนอนนะที่พักเนี่ยท่านผู้ชมดูบรรยากาศไปเพลินๆครับ ก็เป็นการพักผ่อนนะพักผ่อนสบายๆท่านผู้ชม การล่องเรือล่องแพนี่ก็เป็นการ พักผ่อนชมธรรมชาตินะชมธรรมชาติบรรยากาศนะสิ่งที่เราไปนะสนุกสนานครับท่านผู้ชม ไปปลดปล่อยไป อยู่กับธรรมชาติชีวิตที่เหลือใครยังมีโอกาสก็ลองไปสัมผัสดูนะครับไปสัมผัสดูนะเหมือนเราไปชาร์จไฟนะช่วงนี้ไปน้ำก็ลงไปเยอะแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าเขื่อนนี้เขาก็จะทำไฟฟ้า น้ำก็ลดลงเยอะ ระหว่างทางก็แวะนะแวะทำบุญแวะเที่ยวท่องเที่ยวครับวัดต่างๆที่อยู่ข้าง อยู่ระหว่างทางนะแล้วก็เดินทางไปจนถึงนู่นออกเมื่อวานบ่ายโมง วันที่ยี่สิบเอ็ดก็มาถึงสันเขื่อนประมาณสักแปดโมงกว่าๆนะครับแปดโมงกว่าแล้วก็เก็บสัมภาระอะไรต่างๆทานข้าวเช้าข้าวต้มเสร็จแล้วก็เก็บสัมภาระอะไรต่างๆเดินขึ้นสันเขื่อนเพื่อที่จะเอาสัมภาระไปใส่รถ รถตู้นะที่เราจะกลับเชียงใหม่แล้วก็ถ่ายภาพที่เป็นที่ระลึกเก็บภาพถ่ายภาพบนสันเขื่อนเป็นที่ระลึกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกจากจังหวัดออกจากอำเภอสามเงาก็เดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่ก็ เป็นที่สนุกสนานและเป็นที่ประทับใจของ ลูกทัวร์นะครับ การออกทัวร์ครั้งนี้นะผมก็เป็นลูกทัวร์คนหนึ่งที่ซื้อทัวร์ไปท่องเที่ยวกับเขา ก็ประทับใจครับไปได้เห็นได้เปิดโอกาส เปิดหูเปิดตาเนาะพักผ่อนนะครับชีวิตที่เหลือหลังจากเกษียณมาแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำท่านผู้ชม มีเวลาไม่มากนะอยากกินกินอยากปลูกผักอยากทำอะไรก็ทำ นะเวลาที่เหลือใช้คุ้มค่าเอาคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับพาล่องแพ จากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนไปจนถึงสันเขื่อนภูมิพลอำเภอซับเงาจังหวัดตากครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ